สวัสดีทุกๆท่านที่ได้รับชมวิดีโอนี้ ขออนุญาตนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับนวัตกรรมพลังงานทดแทนที่น่าสนใจ ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชม ในโลกที่พลังงานไฟฟ้าคือเส้นเลือดใหญ่ของการใช้ชีวิตประจำวัน ความท้าทายนี้เอง เราได้สร้างสรรค์นวัตกรรมที่น่าสนใจ นั่นคือเครื่องสำรองไฟและผลิตไฟฟ้าระบบไขลานที่รองรับพลังงานได้ทั้งจากแผงโซลาร์เซลล์และไฟบ้าน คุณอาจจะนึกถึงของเล่นสมัยเด็ก ที่ต้องไขลานก่อนถึงจะวิ่งได้ เครื่องสำรองไฟแบบไขลานก็ใช้หลักการเดียวกัน เพียงแค่หมุนแกนไขลานพลังงานกลจากการหมุนจะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า และจัดเก็บไว้ในแบตเตอรี่สำรองขนาดเล็ก เมื่อต้องการใช้งาน เพียงแค่เสียบสายไฟเข้ากับอุปกรณ์ ก็สามารถใช้พลังงานที่กักเก็บไว้ได้ทันที ตอบโจทย์การใช้งานหลากหลาย ภัยพิบัติและเหตุฉุกเฉินเมื่อไฟฟ้าดับจากการถูกตัดขาดจากโลกภายนอก อุปกรณ์นี้สามารถเป็นแหล่งพลังงานสำคัญสำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือหรือให้แสงสว่างจากหลอดไฟ LED เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็ก เพื่อให้สามารถติดต่อสื่อสารหรือค้นหาความช่วยเหลือได้ พื้นที่ห่างไกลและทุรกันดารสำหรับชุมชนที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงเครื่องสำรองไฟแบบไขลาน จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตทำให้มีแสงสว่างในช่วงเวลากลางคืน หรือเป็นแหล่งพลังงานสำหรับอุปกรณ์ทางการแพทย์พื้นฐาน กิจกรรมกลางแจ้ง ผู้รักการผจญภัย หรือตั้งแคมป์ก็สามารถพกพานวัตกรรมนี้ติดตัวไปได้หมดปัญหาแบตเตอรี่โทรศัพท์หมดกลางป่าเขา การพัฒนานวัตกรรมต้นแบบเครื่องสำรองไฟ และผลิตไฟฟ้าระบบไขลานไม่ได้เป็นแค่การสร้างอุปกรณ์แต่เป็นการสร้างทางเลือกใหม่ ในการเข้าถึงพลังงานที่ยั่งยืน และพึ่งพาตนเองได้เป็นการตอกย้ำถึงศักยภาพของคนไทย ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อสังคมอย่างแท้จริง